พี่เป้ครับ วันนี้ผมได้มีพิซซ่านะครับ พิซซ่าราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เหลือ เจ็ดสิบสี่ บาทนะครับ นี่ครับ พิซซ่านะ โห น่ากินมากครับ อันนี้ผมไปสั่งแก๊ปเลยนะครับ เดี๋ยวมีส่วนลดนะครับ นี่ครับ ฮะ ผมจะแกะให้ดูแล้วนะครับ นี่ครับ ผมจะแกะ แกะสติกเกอร์นะครับ ดูว่ามันจะเป็นพิซซ่าอะไรนะ ชึบ โอ้ย เลอะ ชึบ นี่ครับ มีนี่ด้วย อุ้ย กล่อง นี่ ใบเสร็จนะ นี่ครับ โอ้ พิซซ่า น่ากินมากนะครับ โอ้ย นี่ โอ้ น่ากินมากเลยครับ นี่นะครับ พิซซ่า โอ้ ผมจะหยิบแล้วนะครับ โอ้ ชีส ชีสยืดเลยนะครับ นี่ครับ นี่ เป็นแบบนี้นะ พิซซ่าเลยนะ อุ้ย มันมาก <laughs> เดี๋ยวผมจะกินแล้วนะครับ อืม ชีสยืดๆเลยดูดิ ยืดเลยอ่ะ อืม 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 ยืดมากครับ คือมันยืดจริงๆอะครับ อืม อืม แบบเลย อืม อืม ได้ครับ คือมันเป็นพิซซ่าแบบ มี มีเป็นฮาวายเอียนนะครับ แล้วก็มีชีสยืดๆนะครับ อืม ได้ครับ นี่ อืม อืม ได้ครับ อ่ะ ก็สำหรับเพื่อนครับ มีแค่นี้นะครับ เพื่อนครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยครับ มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ